สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพูดถึงเคล็ดลับการใช้ชีวิตของผมนะครับ ก็พยายามที่จะใช้ชีวิตตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็หลักคำสอนอันหนึ่งที่ผมกระทำอยู่นั่นคือ พยายามทำในหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะฮะ เหมือนกับเราได้รับบท ได้รับ หน้าที่อย่างไรเราก็ทำให้สมหน้าที่อย่างนั้นดีที่สุด โดยที่ อย่าไปเบียดเบียนตนและผู้อื่น นะครับ ให้เกียรติผู้อื่น แล้วก็ เอาความเจริญในหน้าที่การงานอย่างดีที่สุด โดยที่ เราไม่ต้อง ไปสร้าง เวรสร้างกรรมต่อใคร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ระวังเรื่องนี้นะครับ บางที การงานที่เราทำอยู่ เราอาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น นะครับ วันนี้ก็มาออกกำลังกายนะครับ หลักคำสอนในทางพุทธศาสนานั้น ใช้ได้นะฮะ แล้วก็ผมก็ ที่กระทำอยู่นั่นคือพยายามที่จะสร้างเวรให้น้อยที่สุด โดยเฉพาะศีลห้านะครับ การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่ลักทรัพย์ การไม่พูดผิดในกาม การไม่พูด เท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อและการไม่ ดื่มสุราเมรัยของมึนเมา อันนี้ก็พยายามรักษา พูดถึงหน้าที่การทำงานนะครับ พยายามที่จะไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ ล้ำหน้างานของผู้อื่น ให้เกียรติผู้อื่น เพราะว่า ทำในหน้าที่ ทุกคนก็มีความสำคัญนะฮะ อย่าไปคิดว่าคนอื่นก็จะทำไม่ดีอย่างเราหรืออย่างไร ก็คอยดูเขาโดยเฉพาะ การคำพูดนะครับต้องระวังในการที่จะแตกความสามัคคี นะครับก็พูดสมัครสมานสามัคคี เพราะฉะนั้นเรื่องชีวิต เมื่อมีชีวิตอยู่นั้น ถ้าอยู่ให้มันยุ่งยากมันก็ยุ่งยากนะครับ ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าทุราวาสาคาราทุกขาเรือนที่ของไม่ดีนำทุกข์มาให้ เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะ เอาหลักธรรมสอนในทางพระพุทธศาสนามาใช้กับชีวิตประจำวัน นะครับ โดยเฉพาะ การ มีสุขภาพ ที่แข็งแรงนะครับ เมื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็ แม้จะไม่ มีร่ำรวยอะไรมากมาย แต่อย่าเป็นหนี้สินก็พอ แต่ถ้าเราสุขภาพดีนั้น ก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะฮะ อโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นลาภอย่างยิ่ง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ ก็ มาพูดถึงอะไรต่อมีอะไรนะ ฝากไว้ในโลกโซเชียลนะครับ สวัสดีครับ จะมืดมืดหน่อยนะฮะ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ 6 โมง จะ 1 ทุ่มแล้วนะครับ 6 โมงเย็น 46 นาทีนะครับ สวัสดีครับ